สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับ ยาสีฟันนะครับ เราใช้หมดนะครับ หลายท่านก็เอาโยนทิ้งนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ ก็สามารถ นำกลับมา ใช้ประโยชน์ได้นะครับ นะครับ เราก็จะนำมานะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับตัด นะครับ เราก็จะกรีดให้ขาดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเราก็จะกรีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัด นี่ครับก็ทำลักษณะนี้นะครับ นี่ครับตัดมาได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำมาใช้ประโยชน์ก็คือ นะครับ เห็นไหมครับปลั๊กไฟเรานะครับ เวลาเราจะเก็บนะครับ สายไฟก็ ไม่เป็นระเบียบนะครับ ระโยงระยางแบบนี้ครับ เราก็จะทำการ พับนะครับ เก็บสายไฟนะครับ นะครับ แล้วก็นำมานะครับ เพื่อที่จะทำการเก็บสายไฟเราให้เป็นระเบียบนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็สามารถเก็บ สายไฟเรานะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับของทุกอย่างนะครับถ้าเรารู้จักประยุกต์นะครับนำมาใช้ กลับมาใช้ใหม่นะครับก็ไม่ต้องทิ้งครับให้เป็นมลภาวะของ อากาศของโลกเรานะครับ ก็สามารถ ทำได้หลายอย่างนะครับก็เก็บสายพัดลมนะครับก็ได้นะครับ นี่นะครับเวลาเราจะกวาดนะครับสายพัดลมก็เกะกะนะครับ นี่ครับก็จะกวาดพัดลมไปด้วยนะครับเราก็สามารถ ทำเป็นที่เก็บสายพัดลมเราก็ได้นะครับ นี่ครับที่เราผ่ายาวแบบนี้ครับเพื่อที่จะเอาไว้ปรับระดับนะครับถ้า ชิ้นงานที่เราจะ ทำการ รัดนะครับถ้าเขาเล็กเราก็เลื่อนได้นะครับเลื่อนให้แน่นแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เก็บเป็นระเบียบนะครับ เวลาเราจะกวาดหรือจะเก็บกวาดนะครับเราก็สามารถใช้นี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ